แต่แล้วดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับมีดังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ชุดที่สองนะครับแล้วก็ชุดที่สามนะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ หนึ่งสองหรือสามครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกพอเสร็จเราก็เลือกเปิดไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ที่หนึ่งนะครับเป็นยังไงบ้างเนาะ โดยรวมนะครับมันก็มีอะไรที่ไปที่สุด work มากพอตัวนะครับขอให้แค่คุณภาพลักษณ์ดีหน่อยครับบริหารเส้นนิดนึงขยันนิดนึงรับรอง work ยิ่งกว่า work แน่นอนนะครับมาที่ดวงชะตาวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่สองนะครับเป็นไงบ้างเนาะ โดยรวมนะครับมันก็มีอะไรที่ไปที่สุดเราก็ work มากพอตัวสุดไปเลยนะครับขอเพียงแค่คุณจิตใจอ่อนโยนนิดนึงครับ ชัดเจนในเป้าหมายหน่อยครับและจงรักภักดีต่อสถาบันศาสนาพระกษัตริย์ครับรับรอง work โคตรมากครับ work ยิ่งกว่าพอตัวเช่นเดียวกันนะครับ มาที่ดวงชะตาวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่สามนะครับเป็นยังไงบ้างเนาะโดยรวมใช่ไหมครับ อาจจะมีอะไรที่ drop ไปบ้างนะครับขอ อาจจะมีอะไรที่ drop ไปบ้างนะครับแต่ถ้าอยากให้เกี่ยวกับด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องไม่เหวี่ยงแรงครับอดทนทำงานหนักนิดนึงแล้วเป็นคนดีศีลห้าครับแล้วจะดีเองนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่จริงๆชุดไพ่นะครับระหว่างชุดหนึ่ง สอง สามหนึ่งสุดอาจารย์ขออนุญาตตีไพ่ชุดสองดีสุดนะครับว่าอาจจะไม่เป็นเซดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ อย่าลืมกดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดลงรายการโปรดนะครับ กดเปย์ขวาให้อาจารย์ด้วยนะครับและใครยังไม่กดติดตามอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวละครับผมอาจจะจีราเจียก่อนหมอนี่ สวัสดีครับ